ไงวะแก ทำอะไรน่ะ
ดูเสื้อผ้า แกแก โทรศัพท์แกเล่นอะไรเล่นเฟซได้ไหมอ่ะ
อุ้ยแกลืมแล้วเหรอ มันไม่มีโทรศัพท์
ฮัลโหลแม่
แม่ศรีเป็นคนขายผักในตลาด
แม่ซื้อโทรศัพท์ให้หนูหน่อยสิ
ถึงแม้ว่ารายได้จะน้อยเพียงใด แต่แม่ศรีก็ยังสามารถซื้อโทรศัพท์ให้ลูกสาวได้
เป็นอะไรเหรอลูก
แต่ทว่า
ก็แม่ดูนี่ดิ หนูไม่ได้อยากได้มาสักหน่อย
ป้าทำไมล่ะลูกของมันยังใช้ได้อยู่ จะไปไหนลูก
แม่ เล่มอะไรอ่ะ
เอ้าพี่ รู้หรือยังแม่พี่เสียไปเจ็ดวันแล้วนะ
ฮะ
หนูโทรไปหาพี่ตั้งหลายสายอ่ะพี่ไม่ยอมรับสายหนูเลย
คุณยายจะทำประกันให้ใครคะ นี่ค่ะ ประกัน หากกรณีคุณแม่เสียชีวิต เงินประกันจะมอบให้ทายาทตามกฎหมายนะคะ
หนูไม่อยากได้เงินประกันแต่หนูอยากได้แม่หนูคืนมา